แล้วก็เลือกอีโมจิ ผมก็จะเลือกเป็นตัวนี้แล้วกัน แล้วก็เป็น VP แบบนี้นะครับ เรียบร้อยเห็นไหมมันก็จะเพิ่มขึ้นมาให้เราแล้วนะครับแบบนี้แล้วกดรับ นี่เราก็ได้ยศ VP นะครับกดตรงนี้ก็จะเป็น ยืนยันตัวนะครับโอเค ทีนี้ จากนั้นให้เรามาที่นะครับเว็บKanopi นะผมให้พิมพ์ไป Kanopi นะครับ .in.th นะครับผมแบบนี้นะนี่แล้วก็เจอเว็บนะครับแล้วก็กดเข้าไปเว็บ Kanopi ได้เลยครับ จากนั้นให้เรากดเชิญบอทนะครับผม กดเชิญบอทแล้วก็เลือกเซิร์ฟเวอร์ที่เราต้องการจะใช้บอทนะครับผมก็ผมมาเป็นห้องรีวิวระบบนะครับผมโอเคจากนั้นก็กดอนุญาตไปนะครับ เรียบร้อยแล้ว จากนั้นผมก็ทำการสร้างห้องก่อนครับเราสร้างห้องที่ ต้องการพิมพ์ นะครับต้องการที่จะให้ข้อความนั้นไปอยู่ที่ไหนนะครับโอเคผมก็เป็นห้อง รับ ยศนี่รับยศแบบนี้นะครับนี้โอเคปึ้มกดสร้างไปจากนั้นผมก็ทำการ ไปสร้างยศไปก่อนเนาะ ไปสร้างยศปุ๊บ ผมก็สร้าง ยืนยัน ตัวแบบนี้นะแล้วก็ แล้วประมาณนี้ แล้วก็เป็นสีเขียวแบบนี้นะครับโอเค เรียบร้อยแล้วคุณจะเลือกใส่ ถ้าคุณอยากมีอีโมจิตัวเองก็ใส่อีโมจิตัวเองไปนะเดี๋ยวผมมีไหมนะผมไม่มีนะ ผม ไม่น่ามีโอเค ประมาณนี้ก่อนละกัน นั้นคุณจะพิมพ์ห้องไหนก็ได้นะพิมพ์คำสั่งโดยการพิมพ์คำว่าทับ create นะครับ create นะครับ create แล้วขีดด้วย นี่ครับมันก็ขึ้นมานะครับ emoji to roles นะครับนี่แล้วคุณก็เลือก emoji ที่ต้องการให้ กดคลิกนะครับผมก็จะเลือกเป็นของเซิร์ฟเวอร์ก็จะเป็นอันนี้ก็ได้นะครับหรือว่าจะเป็นของทั่วไปนะให้กดเรามากดคลิกที่รูปคนตรงนี้ก่อนนะ จากนั้นมาที่เลือก เป็นรูปผมเลือกอีโมจินี้นะ แล้วก็ยศที่ให้เป็นยศยืนยันตัวแล้วนะครับ แล้วก็ข้อความ ตรงนี้ให้ใส่ตรงนี้น่าจะเป็นการกรอกข้อความอธิบายนะครับก็ผมก็จะใส่เป็นในส่วนของ ในส่วนของอะไรดี กดคลิก ที่ อีโมจินะครับ ด้านล่าง นี่ประมาณนี้ แล้วคุณก็ถ้าคุณต้องการให้มันมีหลายบรรทัดคุณก็ใส่เป็นแบบนี้นะ เป็น เนี่ยครับทับแล้วก็ตามด้วยตัว n นะครับ แบบนี้แล้วก็พิมพ์ไปนะ คลิก เลยแบบนี้ประมาณนี้นะแล้วผมก็ กดแล้วคุณจะเลือกใส่แล้วเลือก channel นะครับ เลือก channel ที่จะให้มันไปอยู่นะ ก็เป็นห้องนี้นะครับ ห้องรับยศหรือจะใส่โค้ดสีก็ได้นะ ถ้าคุณมีโค้ดสี เดี๋ยวผมไปเอาโค้ดสีมาก็ได้ กดพิมพ์ใน Google นะ โค้ดนี่โค้ดสีแบบนี้ เอาสักสีหนึ่งผมเอาเป็นสีเขียวแล้วกัน แบบนี้ก็ก๊อปมาได้ แล้วก็มาใส่ตรงนี้ได้เลยนะครับ อันนี้จะใส่รูปภาพก็ได้นะครับ ใส่รูปภาพก็เอาลิงก์มาใส่นะครับ แต่ผมไม่ใส่แล้วกันนะครับ โอเค เรียบร้อยแล้วคุณก็กด enter ไปได้เลยฮะ นี่มันก็จะสร้างขึ้นมาให้เราแล้ว เห็นปะแบบนี้นะ นี่กดที่อีโมจินี้ก็จะได้รับยศนะครับ ตอนนี้ผมยังไม่มียศอะไรนะ ผมกดคลิกไปปุ๊บ นี่ก็ได้รับยศแล้วนะครับ นี้กด อีกทีมันก็จะปลดยศให้นะครับ โอเค ถ้าคุณไม่ต้องการให้มันแสดงเป็นแบบนี้เนาะ ไม่อยากให้มันแสดงยศที่ได้รับอะไรแบบเนี้ย คุณก็ มาดูขั้นตอนต่อไปนะ อันต่อไปเนาะก็จะมีในส่วนของ edit คุณสามารถแก้ไขข้อความหรือเพิ่มก่อนเดี๋ยวผมมาทำเป็นการเพิ่มแล้วกัน เดี๋ยวมาเพิ่มยศก่อน เรามาตั้งค่าแล้วก็เพิ่มยศก่อนนะครับ เดี๋ยวผมเพิ่ม ยศอะไรดี VIP อะไรเป็นอย่างนี้ก็ได้อ่ะ VIP VIP แล้วก็สีเหลืองแบบนี้ โอเค เพิ่มแล้ว แล้วคุณก็มาพิมพ์ ทับ add แบบนี้นะครับ แล้วก็ตามด้วยนี่ emoji to row นะครับ แล้วคุณก็มากด copy ID นะครับ ถ้าคุณไม่มีตรงนี้นะ copy ID ข้อความไม่มีนะให้คุณมาที่ตั้งค่าบัญชีก่อนนะครับผม จากนั้นให้เลื่อนลงมาเป็น การ ลงมานี่ขั้นสูงนะครับผม แล้วมาที่นี่ครับ นี่หมวดผู้พัฒนานะครับ ให้กดเปิดนะครับ ให้กดเปิดเป็นแบบนี้ก่อนนะครับนะครับพอเปิดเสร็จแล้วมันก็จะมีให้ขึ้นให้นะครับ แล้วกดคัดลอก ID มาครับ ใส่แบบนี้นะครับจากนั้นก็เลือก Channel ที่เป็น Channel นี้เนาะ Channel ที่เราตั้งค่า Channel ที่ต้องการจะแก้ไขเนาะ ไอ้ที่เราตั้งค่าไว้นะครับ แล้วก็เลือก Emoji ผมก็จะเลือกเป็นตัวนี้แล้วกัน แล้วก็เป็น VP แบบนี้นะครับ เรียบร้อยไหมมันก็จะเพิ่มขึ้นมาให้เราแล้วนะครับ แบบนี้แล้วกดอัพ นี่เราก็ได้ยศ VP นะครับ กดตรงนี้ก็จะเป็น ยืนยันตัวนะครับ โอเค ทีนี้ เราไม่ดู วิธีการ ลบอาจจะมีในการลบออกด้วยนะครับนี่ก็จะมี edit สร้างแล้วผมก็ มีลบผมจำไม่ได้ ลบก็จะเป็น remove คัดลอกข้อความนะครับ channel นี้นะครับ อีโมจิที่ลบเป็นอีโมจิไหนอันนี้ เป็นอันนี้นะครับลบออกนะ นี่พอลบออกแล้วนี่ มันก็จะหายไปนะครับมันก็จะหายไป จากนั้น แล้วก็เพิ่มใหม่ได้นะครับโอเค อันนี้มันไม่หายเดี๋ยวลองไปแก้นะแก้เอา มาดูอันต่อไปนะครับวิธี ทำ หรือจะเป็นข้อความของเราเองก็ได้นะครับอย่างเช่น ผมจะพิมพ์เป็น กดคลิก อีโมจิ ด้าน ล่าง นี้ประมาณนี้นะครับ นี่ หรือจะเป็นแบบว่าเดี๋ยวผมแก้ไขใหม่เป็น กดคลิกอีโมจินี้ นี่แบบนี้นะนี่แบบนี้แล้วก็เรียบร้อยแล้วคุณก็พิมพ์ทับ add นะครับ นี่ทับ add แล้วตามด้วยข้อความคัดลอกข้อความ add emoji แล้วตามด้วยID นะครับแล้วก็ ห้องนะครับเป็นห้องรับยศแล้วก็อีโมจิเป็นอีโมจิอะไรอีโมจิอันนี้นะ แล้วก็ role ที่ได้เป็นVP นะครับแบบนี้เรียบร้อยมันก็จะเป็นแบบนี้นะนี่ป่ะ นี่พอผมกดเดี๋ยวผมกดยศก่อนเนาะ กดก่อนโอเค นี่พอผมกดคลิกปุ๊บ นี่มันก็จะได้แล้วครับ ได้ยศนะครับ แบบนี้นะถ้าเป็นข้อความเรานะครับหรือจะเป็นพวก webhook ก็ได้นะฮะเดี๋ยว เราต้องไปเข้าไปที่Google Webhook นี่ครับ แต่เราต้องสร้างขึ้นมาก่อนนะผมก็ เอาเป็น gen นี่โอเค แล้วผมก็ขออนุญาตสร้างนี่แล้วก็มาสร้างเป็นในส่วนของ ตั้งค่าเซิร์ฟเวอร์แล้วก็ ไม่ใช่สิต้องมาที่ตรงนี้เนาะแล้วก็ รวม สร้าง webhook สร้างว่าอะไร รับยศนี่ โอเคประมาณนี้ แล้วก็คัดลอก webhook ไปนะฮะ จะใส่รูปก็ได้นะผมก็ขออนุญาตใส่รูปเป็น รูปนี้แล้วกัน โอเค เรียบร้อย เรามาที่ webhook ใส่ลิงก์ webhook ไปนะฮะ ผมก็จะลบพวกนี้ออกให้หมดได้ปะEmbed อันนี้ลบก่อน ตรงนี้ รับ คลิก คุณจะตกแต่งยังไงก็ได้อ่ะนี่นะ ปึ๊บ เรียกสี นี่ไงเรียกสีได้ไหม ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่โอเค อันนี้ embed ตรงนี้ embed ไหนดูตรงนี้ ใส่ไปปึ๊บ ปึ๊บตรงนี้ออกปึ๊บ เลือกสีเป็นสี นี่ลบออกให้หมดโอเค เดี๋ยวไปทางนี้โอเคแล้วกด ส่งดู ส่งนะกดส่งข้อความ โอเคมันก็จะส่งมาเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่แบบนี้นะจากนั้นคุณก็ทำการ copy ID เหมือนเดิมนะนี่ copy ID นะนี่ copy ปุ๊บจากนั้นก็พิมพ์คำว่า add ครับ emoji แล้วก็ ID นะ channel เป็น channel รับยศ emoji อะไรเป็น emoji รูปหัวใจแล้วกันแบบนี้ ตามด้วยโลเป็นโลยันตนอ่ะนี่ปุ๊บนี่แบบนี้นะกดคลิกปุ๊บก็ได้รถยศแล้วฮะโอเคประมาณนี้ แล้วแต่เราจะไปปรับใช้เองนะครับว่าคุณจะทำไง ถ้าจะลบก็ remove เลยฮะ remove ออกนะครับ หรือว่า นี่ครับ delete ไป remove edit remove remove ออกไปนะครับนี่กดคลิกข้อความ channel รับยศ emoji เป็นรูปหัวใจตรงนี้ ปึ๊บ นี่มันก็จะลบออกไปให้นะครับโอเคประมาณนี้นะครับคร่าวๆนะก็ถ้าใครสนใจก็อย่าลืมใช้บอท Kanopi กันด้วยนะครับ วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับผม บ๊ายบายครับไปครับ